กัมพูชา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีประวัติศาสตร์น่าสนใจ โดยตอนนั้นกัมพูชาได้เจอกับสถานการณ์เขมรแดง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับผม วันนี้ครับ รายการฉลามเล่าเรื่อง สเปเชียล จะพาท่านผู้ชมไปรู้ไปรู้จักกับกลุ่มเขมรแดง ว่ามันมีอำนาจในกัมพูชาอย่างไร พร้อมกับเล่าที่มาที่ไปของกลุ่มเขมรแดง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับ ไปรับชมรายการฉลามเล่าเรื่อง สเปเชียล ในหัวข้อเขมรแดง กลุ่มขบวนการคอมมิวนิสต์ที่มีอำนาจในกัมพูชาช่วง พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กันเลยครับผม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นนะครับผม ตอนนั้นนะครับผมกัมพูชาเนี่ยนะครับผมเพิ่งได้รับเอกราชใหม่ๆ จากฝรั่งเศสก็คือกัมพูชาเนี่ยหรือเขมรเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสได้มอบเอกราชให้กับกัมพูชา จนกัมพูชาได้มีเอกราชเป็นของตนเอง โดยกัมพูชานั้นตอนแรกสถานการณ์การเมืองหลังจากที่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสแล้วมีมีเอกราชเป็นของตนเองแล้วปกครองตัวเองได้แล้ว สถานการณ์การเมืองในกัมพูชาค่อนข้างจะปั่นป่วนวุ่นวาย ตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงกัมพูชา อย่างสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้าสีหนุ โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้าสีหนุเป็นช่วงเออไม่ใช่สิเป็นพระเจ้าอยู่หัวแห่งกัมพูชาในเวลานั้นแห่งกัมพูชาในเวลานั้น โดยตอนนั้นเจ้าสีหนุที่เป็นพระเจ้าอยู่หัวอยู่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาของกัมพูชาได้ พระองค์จึงสละราชสมบัติและกลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีและกลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาแทนสำหรับเจ้าสีหนุ ตอนนั้นได้มีกลุ่มนักศึกษา ตอนนั้นได้มีกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับผม ผมขออนุญาตขออภัยคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ ผมได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเขมรแดง ต้นกำเนิดของเขมรแดง ว่ามาจากที่ใด มีที่มาที่ไปอย่างไร ผมไปหามาจากใน YouTube แล้วก็หามาจากการถามคนในครอบครัวผมที่เป็นปู่ของผมเอง โดยปู่ของผมเนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวเกี่ยวกับเขมรแดงไว้ว่าเขมรแดงเนี่ยได้รับแนวคิดคอมมิวนิสต์มาจากลัทธิของเหมาจือตงมาจากปู่ของผมนะครับผมข้อมูลนี้มาจากปู่ของผม แล้วผมก็จะเอาข้อมูลของปู่ของผมที่ผมได้มาจากปู่ของผม จากการไปสอบถามเขามาจากการไปสอบถามท่านมา มาผนวกกับข้อมูลที่ผมได้ไปหาใน YouTube นะครับ มาเริ่มกันเลย ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มขบวนการคอมมิวนิสต์เขมรแดงเนี่ยเป็นกลุ่มนักศึกษาที่ไปเรียนเกี่ยวกับลัทธิคอมมิวนิสต์จากฝรั่งเศส โดยนำลัทธิคอมมิวนิสต์มาจากเจตนารมณ์ไม่ใช่ไม่ใช่เจตนารมณ์สิมาจาก โครงการของเหมาเจ๋อตงก็คือกลุ่มเขมรแดง เป็นกลุ่มนักศึกษาของกัมพูชาที่ไปเรียนหนังสือที่ฝรั่งเศสเกี่ยวกับลัทธิคอมมิวนิสต์ เพื่อจะเอามาเปลี่ยนประเทศกัมพูชาเป็นในแบบที่พวกเขาต้องการ และพวกเขาได้รับแนวคิดคอมมิวนิสต์มาจาก มาจากแนวคิดคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนของเหมาเจ๋อตงหรือประธานเหมาที่ผมเคยเล่าไปเมื่อไม่กี่คลิปที่ผ่านมานะครับ โดยตอนนั้นนะครับผมกลุ่มนักศึกษาที่ไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศหรือก็คือที่ฝรั่งเศสเกี่ยวกับลัทธิคอมมิวนิสต์เพื่อมาเปลี่ยนกัมพูชา นะครับผม ผู้นำของกลุ่มเขมรแดง ตอนนั้นชื่อว่าซาลาซาก่อนที่ในเวลาต่อมาตอนที่เรืองอำนาจในกัมพูชาโดยใช้เขมรแดงเป็นกลุ่มของตนเองในการควบคุมกัมพูชาเป็นแบบลัทธิเป็นแบบลัทธิคอมมิวนิสต์เผด็จการแบบสุดโต่ง นะครับผม โดยใช้เขมรแดงควบคุมกัมพูชาแบบคอมมิวนิสต์เผด็จการสุดโต่งเนี่ยนะครับผมเขาจะเปลี่ยนชื่อจากซาลาซาไม่ใช่ไม่ใช่ซาลาซาสิจากซาลาซาเป็นพรพจน์นะครับผมเป็นผู้นำสูงสุดของกลุ่มเขมรแดงนะครับ โดยตอนนั้นนะครับผมกลุ่มเขมรแดงตอนที่ยังเป็นกลุ่มนักศึกษาไปเรียนหนังสือที่ฝรั่งเศสอยู่เนี่ยนะครับผมเขาได้นำความรู้จากฝรั่งเศสที่เรียนรู้เกี่ยวกับ ลัทธิคอมมิวนิสต์ ที่ได้แนวคิดคอมมิวนิสต์มาจากลัทธิคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตงเนี่ยมาเปลี่ยนประเทศกัมพูชาทันทีโดยตอนนั้นนายพลลอนนอน นะครับผม ท่านเนี่ย เป็นคนสำคัญเลยที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ให้มาจัดการ ก็คือผมต้องอธิบายอย่างนี้ครับคุณผู้ชมในช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่กัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสใหม่ๆเนี่ยมันเป็นช่วงสงครามเย็นครับโดยตอนนั้นเนี่ยฝ่าย เผด็จการหรือคอมมิวนิสต์ที่นำโดยรัสเซียและฝ่าย เสรีภาพนิยมประชาธิปไตยที่นำโดยสหรัฐอเมริกาเขากำลังห้ำหั่นกันอยู่โดยห้ำหั่น ผ่านประเทศตัวแทนที่รบกันเขาเรียกว่าสงครามเย็นตอนนั้นกัมพูชาเป็นอีกหนึ่งใน ในประเทศที่ถูกลัทธิคอมมิวนิสต์เข้า ครอบงำก็คือเขมรแดงโดยตอนนั้นเขมรแดงหลังจากที่กลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ไปเรียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวของลัทธิคอมมิวนิสต์ โดยได้แนวคิดลัทธิโดยได้แนวคิดลัทธิคอมมิวนิสต์มาจากเหมาเจ๋อตงกำลังจะมาเปลี่ยนประเทศกัมพูชาแล้วให้เป็นแบบ คอมมิวนิสต์เผด็จการสุดโต่งแต่ตอนนั้นเนี่ยนายพลลอนนอนที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาเพื่อต่อต้าน คอมมิวนิสต์เผด็จการเนี่ยก็ทำการเข้าสู้รบกับกลุ่มเขมรแดงอย่างอย่างบ้าคลั่ง ตอนนั้นนะครับผมเหตุการณ์เนี่ยเป็นไปอย่างดุเดือดนะครับเจ้าสีหนุที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก ไม่ใช่คนแรกที่ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของ ของกัมพูชาตอนนั้นเนี่ยควบคุมสถานการณ์ไว้ไม่ไหว ตอนแรกเนี่ยสู้กับเขมรแดงแต่สุดท้ายเนี่ย เมื่อเห็นว่าหมดอำนาจแล้วเห็นว่า ตัวเองไม่มีอำนาจแล้ว เขาเนี่ยเลยได้ทำการไปสนับสนุนฝ่ายเขมรแดงสู้กับกลุ่มของนายพลลอนนอลเพื่อกำจัด ฝ่ายคอมมิวนิสต์ออกไปจากประเทศกัมพูชาตามการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกาผู้นำฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตย แต่ตอนนั้นสุดท้ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด กรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาก็ถูกฝ่ายเขมรแดงตีแตกได้ในที่สุดภายใต้การนำของซาลาซาหรือพลพต ตอนนั้นนายพลลอนนอลได้หมดอิทธิพลไปในที่สุดก่อนที่เขมรแดงจะมีอำนาจในประเทศกัมพูชาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมและยกเลิกระบบต่างๆระบบต่างๆของกัมพูชาเดิมและเปลี่ยนไปเป็นแบบลัทธิคอมมิวนิสต์แบบเผด็จการสุดโต่งนะครับ